นิสสันอเมร่านะครับ เคสนี้ลูกค้าลากมาครับ บอกอาการว่ามีอาการความร้อนขึ้นนะครับสองครั้ง ครั้งแรกก็คือสตาร์ทขับได้ปกติครับ ส่วนครั้งที่ 2 ดับกลางอากาศครับ ลูกค้าเลยต้องสไลด์มา เบื้องต้นผมเช็คพัดลมดูแล้วนะครับพัดลมหน้าเครื่องทำงานปกติดีนะครับ หมุนยังหมุนปกติครับ ผมชักก้านวัดดูก็คือมีน้ำผสมกับน้ำมันเครื่องครับ ดูได้จากสีของน้ำมันเครื่องผสมกับน้ำจะเป็นสีแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาดูตอนถ่ายน้ำมันเครื่องออกกันนะครับ น้ำจะเยอะขนาดไหน อันนี้คือน้ำมันเครื่องที่ถ่ายออกมานะครับ ตอนแรกผมเปิดน็อตออกมาก็คือมีแต่น้ำไหลออกมาเลยครับ น้ำมันเครื่องไม่มีเลย อันนี้คือน้ำมันไหลออกมาหมดแล้ว จะเหลือแค่ไอ้นี่น้ำมันเครื่องกับน้ำที่มันผสมกันจนเป็นสีแบบนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะยกเครื่องลงมาดูนะครับ แล้วก็จะแยกชิ้นส่วนเครื่องยนต์ดูว่าข้างในอะไรมันเสียหายบ้างนะครับ มาดูกันครับ อันนี้ผมรื้อชุดสายไฟอะไรออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือพร้อมยกแล้วนะครับ ถอดเพลาถอดอะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเอาเครื่องขึ้นมานะครับ ตอนนี้เรายกเครื่องออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเดี๋ยวต่อไปผมจะมาผ่าเครื่องดูนะครับ ว่าสภาพเครื่องข้างในเป็นยังไง แล้วก็จะเช็คดูว่ามีอะไรเสียหายไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าข้างในมันจะสภาพเป็นแบบไหน อ่ะเรามาดูข้างในเครื่องยนต์กันนะครับ นี่คือข้างในเครื่องยนต์นะครับ ดูจากตาเปล่าก็คือมีน้ำเต็มไปหมดเลยนะครับ เคสนี้หนักน่าดูครับ เดี๋ยวผมจะมาแยกเป็นชิ้นๆให้ดูนะครับ ว่ามีอะไรเสียหายไหม หลังจากที่แยกชิ้นส่วนแบบว่าละเอียดแล้วก็ดูทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับ พวกก้านพวกชาร์ปพวกวาล์วอะไรเงี้ย ลูกสูบอะไรเงี้ยยังใช้ได้นะครับ ส่วนโซ่ส่วนอะไรก็ไม่มีขาดนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะส่งเสื้อส่งฝาไปปาดนะครับ แล้วก็กลับมาบดวาล์วแล้วก็จะประกอบเครื่อง หลังจากที่ตั้งวาล์วบดวาล์วเสร็จผมก็ประกอบเครื่องนะครับ อันนี้ผมถ่ายให้ดูว่า mark เครื่อง HR12DE ก็คือเป็นแบบนี้ ตำแหน่งเฟืองอะไรต่างๆ ก็คือตามนี้เลยนะครับ Mark Timing HR12DE ครับ พอตั้งวาล์วเสร็จก็คือต้องมาเช็คกำลังอัดต่อนะครับ ถ้ากำลังอัดโอเคแล้วก็ปิดฝาวาล์วฝาหน้า แล้วก็ประกอบเครื่องเข้ากับเกียร์แล้วก็ยกขึ้นรถได้เลยนะครับ เคสนี้ที่ทำไปก็คือปาดเสื้อปาดฝาตั้งวาล์วบดวาล์วแล้วก็ประเก็นชุดใหม่1ชุดนะครับ ก็คือชุดใหญ่เลยครับ เปลี่ยนทุกอย่างเลยครับซีลข้อหน้าข้อหลัง 25 ใบเทามีทอนนะครับ เคสนี้ อันนี้หลังจากที่ไปลอง test รถดูนะครับ ก็คือไปวิ่งมาแล้วรอบหนึ่งครับ มาดูว่ามีอะไรรั่วไหลไหมดูเช็ครั่วเช็คอะไรทุกอย่างที่ผมทำไปนะครับ ก็คือปกติดีนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำให้แล้วก็ไล่น้ำให้แล้วก็ส่งรถกลับบ้านได้นะครับ ที่ร้านรับทำทุกรุ่นนะครับ ก็คือมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับรถยนต์หรือว่าระบบไฟติดต่อมาที่ร้านได้นะครับ อู่ STK สาขาปลวกแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เพจไว้ใต้โพสต์นะครับ อันนี้หน้าจอไม่มีไฟอะไรโชว์นะครับ เคสนี้ผมจะส่งรถแล้วนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมรับฟังครับ